สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับ ทวีลาภ THO นะครับผม วันนี้ยามเช้าๆหลังจากเลิกงานนะครับผม ก็จะมาทำกับข้าวกินเหมือนเดิมรวมถึงมาเก็บวัตถุดิบ ในสวนครับผมหลังบ้านนะครับแต่เบื้องต้นนี่ครับ แต่เบื้องต้นนี่ เจอหรือยังเอ่ยฝรั่งนะครับผม ฝรั่งหนึ่งลูกเก็บสดๆจากต้น ไส้แดงฮะ อือหือ ใช้ได้ เบื้องต้นเก็บฝรั่งก่อนครับ นี่ เยอะเลยครับนี่ฝรั่งนั้นนะครับ ฝรั่งในสวนหลังบ้านนะครับโอ้ ได้อีกลูกแล้วชิมอีก อือหือ ไส้แดง จนเน่าๆไงไม่รู้ ทิ้งก่อนลูกนี้ หาลูกใหม่ เด็ดอีก ฝรั่งฮะ นี่ไง ดูซิว่าลูกนี้จะเป็นไง อืม ลูกนี้อร่อย โอเคครับฝรั่งที่บ้านกำลังสุกครับผม เก็บกินได้เรื่อยฮะ เต็มเลยครับ ฝรั่งทั้งนั้นเอาแล้วมาแทงเลยแล้วครับนี่ แมลงวันทอง มาแทงเสร็จแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันดีกว่านะครับ เบื้องต้นชิม ฝรั่งไปแล้วสามลูกโอเค โอ้โหยุง อืม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะครับผมวันนี้ทำเมนูยามเช้าเช่นเคยนะครับหลังจากเลิกงานมานะครับ เอ่อกดติดตามไอ้กดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็มาเก็บผักวัตถุดิบ ในสวนหลังบ้านนะครับผมพร้อมกับ ชิมฝรั่งไปแล้วสามลูกโอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึง แปลงกุ้ยช่ายนะครับผมที่บ้านเราปลูกไว้นะครับ วันนี้จะไปผัดกินแล้วครับ ตัดเลย กุ้ยช่าย นี่ฮะในเน่าเก็บออกนะครับวันนี้มาเก็บผัก ในสวนหลังบ้านนะครับผม เพื่อจะเอาไปทำ กินยามเช้านะครับ ถอนหญ้าซะหน่อยหญ้าเยอะ อีกสักอัน โอเคครับ กุ้ยช่ายผมก็ได้แล้วนี่ครับประมาณนี้นะครับผม วันนี้เอาแค่นี้พอวันนี้ไปผัด กุ้ยช่ายกินนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าเราผัดใส่อะไรกุ้ยช่ายของเราวันนี้ วันนี้มาเก็บกุ้ยช่ายนะครับผมไปผัดกินอีกแล้ว โอเคครับผม เราไปผัดกุ้ยช่ายกันเลย นี่ครับผมกุ้ยช่ายที่เราเก็บมานะครับผมก็มาแช่น้ำล้างไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปผัดใส่อะไรกันดีวันนี้ อันนี้ก็ใบแมงลักครับผม ใบแมงลักก็เก็บมาเมื่อกี้นะครับผม แช่น้ำไว้ก่อน ให้ดินออก สักหน่อยนี่ ล้างสักหน่อยครับ นี่ วันนี้เราจะผัดกุ้ยช่ายนะครับผม มาดูนี่นะครับ อันนี้เห็ดนะครับเห็ดฟางนะครับอันนี้จะแกงเห็ดฟาง ส่วนกุ้ยช่ายของเรานะครับผมแกะดูซิมันคืออะไรเอ่ย แกะดูซิในนี้คืออะไรนะครับ ดูซิ เอ๊ะทำไมแกะยาก ในนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับผม กุ้งแม่น้ำนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะ นี่กุ้งแม่น้ำนะครับ วันนี้ จะผัดกุ้ยช่ายใส่กุ้งนะครับผม ยามเช้ารวมถึงแกงเห็ดฟางด้วยครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำแกงเห็ดฟางและ ผัดกุ้ยช่ายใส่กุ้งครับวันนี้โอเคครับไปทำกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็แกะกุ้งนะครับผม ที่ซื้อมาจากตลาดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำผัดใส่กุ้ยช่ายวันนี้แกะก่อนนะครับผมแกะเอาเปลือกก่อน เอาเปลือกออกก่อนนะครับ เมนูยามเช้าของเราวันนี้ผัดกุ้ยช่ายใส่กุ้งนะครับหรือกุ้งผัดใส่กุ้ยช่ายนะครับรวมถึงแกงเห็ดฟางครับ โอเคครับ เสียงกามาอีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำผัดกุ้ยช่ายใส่กุ้งกันนะครับรวมถึง แกง เห็ดฟางด้วยครับสดน้ำร้อนๆวันนี้ โอเคครับผมเรามาดูแกงเห็ดของเรานะครับผมเปิดโอ้โหน้ำเดือดพุดๆเลย แกงเห็ดของเรานะครับน้ำเดือดพุดๆเลย ผมเบื้องต้นผมก็จะชิมซะหน่อยครับชิมน้ำซะหน่อย ว่าขาดเหลืออะไรผมปรุงไปแล้วนะครับผม ไปเป่ากัน อืม ขาดความเค็มอ่ะ ขาดความเค็มของปลาร้า ปลาร้าสักหน่อยนะครับผม ใส่ปลาร้าเพิ่มอีกนิดนึงโอเค ทีนี้ผมก็จะใส่ผักแล้วนะครับ ผักที่เราเตรียมมานี่ครับผมใบแมงลักแล้วก็หอม ใส่เข้าไปพริกลูกโดดด้วยพริกเม็ด คนสักนิดนึงนะครับผม โอ้โห กลิ่นใบแมงลักออกเลย น้ำกินพอดีเลย โอเคครับผม เมนูแกงเห็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูต่อไปของเราก็จะตามมาครับผม ผัดกุ้ยช่าย ใส่กุ้งนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับผมแล้วก็จะใส่กุ้งตามครับผม โอ้น้ำเยอะด้วย กุ้ง ผัดกุ้งให้ออกสุกๆสักหน่อยครับ ออกสีเหลืองๆสักหน่อยแล้วเราก็จะใส่ ผักกุ้ยช่ายลงไปนะครับผม วันนี้เมนูของเราอีกหนึ่งอย่างก็คือ นะครับผม ผัดกุ้งใส่กุ้ยช่ายนะครับผม นี่ครับ ผัดกุ้ยช่ายลงไปแล้วนะครับผม มันกุ้งก็ออกมายังเหลืองเลยกุ้ยช่ายเราลงไปแล้วตอนนี้นะครับผม กุ้งลวนดีนะครับผมออกเหลืองๆสักหน่อย กุ้ยช่ายตามนะครับผม แล้วเราก็จะปรุงรสนะครับทีนี้ โอเคครับ
จานแข็งแล้วจ้ะ
ใส่น้ำตาลนะครับโอ้น้ำตาลเยอะเลย ใส่น้ำตาลไปแล้วนะครับ คนสักหน่อยนะครับผม ให้เนื้อน้ำตาลรสชาติน้ำตาลเข้ากับผักกุ้ยช่ายแล้วก็กุ้งนะครับผม รวมถึง ผงปรุงรสนะครับผมใส่เข้าไปผงปรุงรส พอนะครับผม น้ำปลาสักหน่อยครับทีนี้น้ำปลา ใส่เข้าไปนะครับผม ต้องใส่พริกนะผัดน้ำมันนะครับผม แล้วก็ปรุงรสไปเลยน้ำตาลนะครับผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลา แค่นี้ พอแล้วครับผม กินได้เลยทีนี้โอเคเราผัดสักหน่อยเดี๋ยวเราไปกินวันนี้ ผัดผักนะครับผมผัดกุ้ยช่ายใส่กุ้งแล้วก็แกงเห็ดครับเมนูเห็ดเห็ดโอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มากินข้าวเช้านะครับผมหลังจากเลิกงานมาก็ไปเก็บวัตถุดิบ ในสวน ท้ายบ้านนะครับผมหลังบ้านก็จะเป็นกุ้ยช่ายนะครับผมวันนี้ผัดกุ้ยช่ายใส่กุ้งนะครับผม เมนูยามเช้าแล้วก็แกงเห็ดครับผม ไปเก็บใบแมงลักมาใส่รวมถึงพริกนะครับตาม แล้วก็มีขนมตบท้ายครับ ขนมปังใส่ลูกเกด มาครับผมกินข้าวเช้าด้วยกัน นะครับเบื้องต้น แกงเห็ดก่อนนะครับผม เมนูเพื่อสุขภาพครับ ผักผักผักครับ อือหือ จี๊ดเลย อือหือ กุ้ยช่ายครับ มันกุ้งออกเลยนะครับเนี่ย น้ำแดงๆ อือหือพอดีเลย หัวกุ้งเอาไว้ก่อน อือหือ อืมฮะ อืม อืม อืมกุ้ง กุ้งเป็นตัว ไม่ใช่ เหนียวเหนียวนุ่มหนึบดีฮะกุ้ยช่ายนี่ ผัดไม่ต้องสุกมาก กำลังดีฮะ อืม บรรยากาศดีครับยามเช้าๆ สดน้ำแกงเลย อือหือ ใช้ได้ กลมกล่อม หวานของน้ำเห็ด อืม อืม มันกุ้งออกเลย ราดน้ำให้หน่อยนี่เป็นไง อือหือ กึดกึด อือหือ อืม อร่อยจะบอกใครเลยงานนี้ ผักนี่จากสวนครับ ปลอดสารพิษล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อืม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  ร่วงเลยเหรอ อือหือ มาครับทุกคนกินข้าวเช้าด้วยกันครับผมที่ใครยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับมากินข้าวเช้าด้วยกันครับผมเช้านี้ หลังจากเลิกงานมาครับ พวกเก็บวัตถุดิบนะครับผม ในสวนหลังบ้าน เพื่อมาทำกับข้าว กิน ของทุกวันนะครับผม อืม อืม แกงเห็ดฟาง อืม อืม น้ำ ราดสักหน่อย อืม เห็ดเหนียวเลยเนี่ย อืมกรึบๆเลย เนื้อกุ้ง น้ำหน่อยน้ำหน่อย โอเคครับผมจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมวันนี้กินข้าวเช้าด้วยกัน ผัดกุ้ยช่ายนะครับผมก็จะเหลือประมาณนี้ แกงเห็ดก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับวันนี้อร่อยมากเลยครับผม สวัสดีครับอีกรอบนะครับผม